GENCO ครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ บริษัทบริหารและพัฒนาเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจำกัดมหาชนครับ ไม่เคยรู้จักเลยนะ แฟลชชีตครับ ดำเนินการหลักบำบัดและกำจัดกากอุตสาหกรรม มีอสังหานิดหน่อย ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ รายย่อยถือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รายย่อยถือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะเยอะไปไหน ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็มีกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะครับ ถือคู่กับเจ้าของเลยนะ นะครับ แล้วก็มีบริษัทบ้างครับ โอ้มีการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีบุคคลไทย ดี วี อาร์ ด้วยนะ ดูงบหน่อย โห นี่น้อยมากนะครับ นี่ สองร้อย ล้าน สินทรัพย์รวม หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะ แต่งบติดลบคุณพระ ไม่มีปันผลเลย สองปีที่ผ่านมานะครับ เทรดกราฟอย่างเดียวเลยอย่างนี้ ดูกราฟ GENCO ครับ GENCO ใช่ไหม ราคาปัจจุบันบาทสองตังค์ ราคาเส้นสองร้อยวันหกสิบตังค์เป็นขาขึ้นแน่นอนครับ ดูภาพใหญ่ก่อน โอ้ย ลงมาน่ากลัวจัง งบติดลบอะครับ ผมผมก็ไม่ค่อยเทรดนะ เคยปรับฐาน สามสิบเก้า สตางค์ ขึ้นไปสร้างดอยไว้ให้จ้า หกบาทเก้าสิบ ตังค์ ลงมาปรับฐานอีกรอบนึง ยี่สิบเก้า สตางค์ จบรอบไม่สวยครับ ไม่สวยนะ อืม ปรับเป็น day ไปตีเส้นใน day นะครับ อย่างนี้จะตียากนะ อ่า ตีลงมาจากหกบาทเก้าสิบ อ่า ไล่มาเรื่อยๆครับ อ้าว หายไปไหนแล้ว เส้นผม อ่า ประมาณนี้ครับ โอเค ข้างบนยังตรงอยู่นะครับ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า GENCO เราเนี่ย ขึ้นตั้งแต่เหนือ สี่สิบ ตังค์นะครับ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่ามันต้องอยู่เนี่ย ห้าสิบ ตังค์ ต้นเทนอยู่แถวนี้นะ ต้นเทนอยู่แถวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น step สองแบบเหวี่ยงแล้วเป็นเก็งกำไรด้วยนะครับ แต่ถามว่า GENCO จะขึ้นต่อไหมล่ะ โอ้โหเหวี่ยงมันนะ อย่างนี้ต้องเก็งกำไรมันเลยนะครับ แนวรับแรกอยู่ เก้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ แนวรับถัดไปอยู่ แปดสิบแปด สตางค์ครับ ถ้าบางคนเขาเอาละเอียดตรงนี้ก็ได้ครับ เก้าสิบสอง สตางค์ด้วยนะ เก้าสิบสอง สตางค์ด้วยนะครับ แนวรับหลังพิงฝาที่ไม่ควรหลุด แปดสิบเอ็ด สตางค์ครับนะ แถวนี้นะ นะครับ แนวต้านแรก ก็ราคาไฮของแท่งนี้ครับ บาทเก้าตังค์นะครับ ย่อก่อนครับ ดูแนวต้านถัดไป นี่ผมเห็นกองเนี้ย นี่กองเนี้ยเนี่ยเนี่ยไม่ผ่านง่ายแน่ครับ ถ้าวอลลุ่มไม่หนักจริงนะ นี่มองแค่นี้ก่อน มองแค่นี้ก่อนนะครับอืม เนี่ยถ้าผ่านกองนี้ไปได้นะ อาจจะมีโอกาสเห็นแบบ สองสามบาท อ่า สองสามบาทนะ ผ่านกองนี้เนี่ย โอ้โห กองนี้เป็นตับเลยครับ เนี่ยกองนี้ แนวต้านเป็นตับเลยนะ ผ่านนี้ให้ได้ก่อน สรุปแผน GENCO แนวรับแรก เก้าสิบเจ็ด ตังค์ครับ แนวรับถัดมา เก้าสิบสอง ตังค์ แนวรับหลังพิงฝาคือ แปดสิบแปด ตังค์และ แปดสิบเอ็ด สตังค์ ไม่ควรหลุดลงไปแล้วนะ นะครับ เพราะตอนนี้เขาทำ pattern N เห็นปะ N หางยาวขึ้นไปแล้วนะ น่าจะขึ้นต่อได้นะ นะครับ แนวต้านแรกบาท เก้า ตังค์ครับ ผ่านได้เจอกันบาท ยี่สิบ บาท สามสิบแปด บาท หกสิบสี่ และบาท แปดสิบเก้า สตังค์ครับ ถ้าเลขกลมๆผมก็มอง มอง สอง บาทก่อน ผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนเนาะนะครับ เพราะตอนนี้เล่นเป็นเก็งกำไรนะครับ เพราะงบเขาไม่ดีเลยนะครับ ตอนนี้ pattern N ไปแล้วครับ ดูว่าจะสะบัดหางหรือว่าจะย่อมา test แปดสิบแปด สตางค์หรือเปล่านะครับ แผน GENCO ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ